ก็สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบเจ้า เก้าหมื่นแปดพัน บาท ให้กับน้องชายและน้องสาวนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับลูกค้าบ่ได้รีวิวเลยนะครับ มาส่งฮอดที่นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ก็ติดฟิล์มให้ใหม่เก็บงานติดรายละเอียดต่างๆเรียบร้อย เดี๋ยวเอาลงสไลด์ก่อนนะครับ ตอนนี้เอารถสไลด์มาส่งที่อำเภอท่าคันโทนะครับ อันนี้น้องชายนะครับ สวัสดีนะครับนะครับ แล้วก็น้องสาวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึง เดี๋ยวพี่เอารถลงให้ก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเอารถลงให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ทำเอกสารส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้แบบนี้กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงเอารถลงก่อนครับ ตอนนี้นะครับ ก็เอารถลงสไลด์ให้น้องนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็เสร็จนะครับ ลงเรียบร้อย สวัสดีน้องชายแล้วก็น้องสาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับมีนิพนธ์เดินทางมาส่งมอบ Ford Ranger เก้าหมื่นแปดพัน บาทอยู่ที่บ้าน
นาหมูค่ะ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อืมครับ อ่า ก่อนอื่นเลยตามสโลแกนที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมอีกแล้ว ได้โอนมัดจำไหม
บ่ค่ะ
บ่
โอนจองก็บ่ได้จอง
บ่มีจักบาทเลยครับ
แม่นค่ะ
มิแต่จองปากเป้ากัน
แม่นค่ะ
แล้วก็พี่ก็มาส่งถึงหน้าบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ผมหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก่อนที่น้องจะไปดูรถที่ร้านเรานะครับ น้องก็ไปหลายที่มามีทางด้านจังหวัดไหนบ้างที่ไปกัน
มีอุดรไปสามเทื่อแล้วค่ะ อุดรสาม
ไปจัดไฟแนนซ์ด้วยใช่ไหม
แม่นค่ะ ไปจัดไฟแนนซ์มาสามเทื่อบ่ผ่านค่ะ บัดทีนี้ก็บุรีรัมย์ก็ไปเบิ่งมาค่ะ
อืม โอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
แม่นครับ
ก็ไปเบิ่งมาแล้วค่ะ ก็บ่ถูกใจคือหม้องนี้นะค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมนะ ขับรถจากนี่ไปบุรีรัมย์นะ ขนาดที่ผมขับรถสไลด์มาจะไกลกัน
แม่นค่ะ อุ
อัน
อุดรนี่ก็แบบ ไปอุดรนี่แบบหม้องที่ไปก่อนนั่นก็อยู่เขตของหนองบัวลำภูเลยค่ะ ที่ไปทีแรกเลย
โอ้โหนะครับลูกค้าเดินทาง
ก็ขี่มอไซค์ไปเลิกงานปึ๊บก็ไปกับแฟนสองคน
จัดไฟแนนซ์เขาก็ไม่ผ่านให้
แม่นค่ะ
นะครับ แล้วก็มีคนแนะนำมา
แม่นค่ะ
มีพี่สาวที่เคยซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์อยู่ที่โรงงาน
แม่นค่ะ เพิ่นแนะนำมาว่าถ้าเราเงินแบบนี้เราจดบ่ผ่าน ให้แนะนำว่าให้ไปหม้องนี้ เดี๋ยวแม่ เข้า YouTube เพิ่นเบิ่ง แล้วก็โทรไปปรึกษาเพิ่นเบิ่ง
นะครับ ครับ
พอดีโทรไปปึ๊บ พี่ก็เป็นคนรับก็เว้ากันกับพี่ปึ๊บ ก็เห็นรถเห็นหยังก็พี่ พี่ก็ถูกใจกันกับพี่เลยนะค่ะ
ครับเขาอันนี้คือทีแรกว่าจะจองคันนั้นอีกคันบอลทอง แต่ได้บอลเทามานะครับบอลทองยังไม่เสร็จครับ ก็คันนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่เราก็ได้ ก็คือรถรถบางทีรถมันอาจเลือกเลือกคนนะเลือกลูกค้า ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะเลือกรถได้อย่างเดียวนะบางทีอะดวงสมพงษ์กันนะครับ กับคันนี้เลย แล้วก็วันนี้คือเก็บงานให้สวยไหมเบื้องต้น
ค่ะ ก็ถูกใจอยู่ค่ะ
นะครับก็
ถูกใจหลายครับ
คือน้องผู้ชายขับ
บ่ บ่มีหม้องตำหนิเลยครับ
<laughs> น้องผู้ชายขับรถยังไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ
ครับ
เราก็ต้องประมาณนี้เราจะเอาป้ายแดงข้างหน้าเราออกได้นะครับแต่วันนี้ก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายพี่เปลี่ยนให้แล้วนะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ภาษีพรบเดี๋ยวพี่ส่งมาให้นะครับกับเล่มทะเบียนอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็ขับระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าประกันนะครับรถเก่าคันนี้ราคาเท่าไหร่
ราคาเก้าหมื่นแปดค่ะ
เก่ามืดเปลี่ยนส่งหอดบ้าน อ่าเดี๋ยวพี่จะไล่ให้ฟังนะ เราหักต้นทุนยางออกไปสี่พัน แต่ที่จริงมันยางมันแปดพันใช่ไหมอ่า น้ำมันเครื่องก็พันกว่าบาทน้ำมันเกียร์ก็พันกว่าบาทนะครับแล้วก็สายพานไทมิ่งก็พันกว่าบาทแบตเตอรี่สองพันแปด ฟิล์มสองพัน ล้างตู้แอร์ก็อีกพันกว่าบาทแล้วก็พ่นกันสนิมไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกอย่างก็คือพูดง่ายๆเก็บงานคันนี้หมดประมาณ สองหมื่น กว่าบาทก็คืออันนี้คือเท่ากับลูกค้าซื้อรถในราคาอยู่แค่ประมาณ อ่า หกหมื่น กว่าบาท เพราะว่าส่วนที่เหลือนั้นคือเราซ่อมให้คือเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับก็คือจังพี่ธนยศว่าซื้อไปใส่เพื่อนซื้อไปซ่อมครับผมนี่ผมก็ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นนะครับฝากร้านให้หน่อย
ค่ะก็ร้านเพิ่นก็บริการดีดีค่ะเว้าก็เป็นกันเอง เพิ่นแนะนำดีพร้อมค่ะ จักสิเว้า
ถูกใจมักหลายครับ
อันนี้เดียวนะครับก็ขอบคุณนะ
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทั้งสองท่านนะครับนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มาอยู่ที่อำเภอท่าคันโทกับคันนี้นะครับ Ford Ranger คันนี้สวยๆอยู่ในราคาแค่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครอยากได้แบบนี้อีกนะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจองจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ถามว่าได้ไหมรถรุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับราคาหลักหมื่นเราไม่มีการจัดไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าว่า ถ้าเป็นหลักแสนกว่าบาทสองแสนเรามีจัดไฟแนนซ์ให้ส่วนวันนี้ก็มาส่งถึงหน้าบ้านแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์จัดส่งทั่วประเทศไทยครับครับดูนะครับก่อนเราก็เดินทางกลับนะครับดูนะครับเส้นทางนะครับ บอกได้เลยว่า ทรหดมากนะครับดูนะครับเป็นร่องน้ำนะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำเลยนะ นะครับผมต้องต้องประคองนะครับเพราะว่าสเกิร์ตรถด้านหน้าคันนี้มันต่ำนะครับเราก็ต้อง อ่า ยังไงอะลูกค้านะครับก็ต้องดูเนี่ยลำบากแค่ไหนนะครับเราก็ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วครับ